จับตาฝนชุดใหม่เหนืออีสานกลางตะวันออกโดนด้วยใต้รับฝนต่อเนื่อง สวัสดีค่ะวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะก่อนหน้านี้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิปรับสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส แต่ในช่วงนี้กลับมีอุณหภูมิปรับลดลงทั้งยังมีลมหนาวพัดแรงทำให้ในช่วงเช้ายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวโดยเฉพาะบริเวณยอดดอยและยอดภูบางพื้นที่มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด แต่ในช่วงกลางวันบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกยังคงมีอากาศที่ร้อนอบอ้าว ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง แต่อย่างไรก็ดีจากการติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องพบว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น ในขณะที่บริเวณภาคใต้มีแนวโน้มว่าจะถึงช่วงที่มีฝนลดลงซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงไหนและเกิดจากเหตุปัจจัยใดติดตามสภาพอากาศไปพร้อมกันนะคะ จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันนี้ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนบริเวณดังกล่าวจึงมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงโดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าแต่ในช่วงกลางวันบางพื้นที่อาจมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นจึงขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรง ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทางด้านทิศตะวันออกของประเทศมาเลเซียจึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง หลายเหตุปัจจัยดังกล่าวส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 12-14 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนอาจมีหมอกปกคลุมในช่วงเช้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังเอาไว้ด้วย ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1วันสำหรับพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ หลังจากนั้นให้ทุกท่านจับตากับสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราที่จะเริ่มแปรปรวน โดยบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น ในขณะที่บริเวณภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนลดลง โดยในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 5 ธันวาคม 2566 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยรวมสภาพอากาศจึงอุ่นขึ้น โดยในช่วงเช้ายังคงมีอากาศเย็นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้ากับมีหมอกบางเข้าปกคลุมในบางพื้นที่ส่วนในช่วงกลางวันไม่ต้องพูดถึงค่ะในช่วงดังกล่าวบริเวณประเทศไทยของเราจะกลับมามีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวอีกครั้ง เนื่องจากมีลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความร้อนชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จึงเป็นเหตุให้บริเวณดังกล่าวมีฝนบางแห่งนั่นเองส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะกลับมีกำลังอ่อนลงจึงเป็นเหตุให้บริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลงเช่นกันโดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวกับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากในบริเวณภาคใต้ตอนล่างโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 5 ธันวาคม 2566 บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-17 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะปรับสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคบริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ ส่วนคลื่นลมจะมีกำลังอ่อนลง โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 6-8 ธันวาคม 2566 มีแนวโน้มว่ามวลอากาศเย็นระลอกใหม่จะแผ่ลงมา แต่ยังคงมีกำลังปานกลาง ซึ่งคาดว่าจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน กลับมามีอุณหภูมิลดลง โดยมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า บริเวณยอดดอยและยอดภูจะกลับมามีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ซึ่งลักษณะเช่นนี้ยังคงส่งผลทำให้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังแรงขึ้น พัดเสริมเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ ในช่วงดังกล่าวคาดว่า ภาคใต้ก็จะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่งอีกด้วย แต่อย่างไรก็ดีตามที่แอดมินได้เคยแจ้งเอาไว้แล้วในทุกคลิปว่า การคาดหมายลักษณะอากาศจากระยะเวลาที่ยาวไกล อาจมีการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากอาจมีปัจจัยอื่นใดใหม่ๆเข้ามาเสริมในบางช่วงเวลา ซึ่งอาจส่งผลกระทบทำให้สภาพอากาศแปรเปลี่ยนไปจากเดิมได้ จึงขอให้ทุกท่านรับทราบแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวนเท่านั้น ซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำข้อมูลข่าวสารต่างๆ มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในทุกวันนะคะ พร้อมกันนี้ขอส่งกำลังใจไปยังพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยอยู่ด้วย แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจ ขอให้สถานการณ์น้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยไว ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ